แล้วทำไมทำไมเราต้องจะเอาคาสิโนซึ่งมันเอ่อจะส่งผลมอมเมาเยาวชนของเราในอนาคตเข้ามาเพิ่มด้วยล่ะ
อืม
เออทำไมไม่หาวิธีอื่นล่ะ
ค่ะ เรื่องของ Entertainment Complex ก็ยังเป็นเรื่องที่สังคมยังมีความคิดเห็นแตกต่างกันค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ปั้นจะมาสอบถามมุมมองความคิดเห็นจากนักกฎหมาย ซึ่งเชี่ยวชาญในด้านของต่างประเทศค่ะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับอาจารย์อุ๋ยกันค่ะ อาจารย์อุ๋ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องปาน
อาจารย์อุ๋ยคะ เรื่องที่สังคมกำลังถกเถียงกันนะคะ เรื่องของ Entertainment Complex ว่าอยากจะให้เอ่อมีไหมอะไรเงี้ยค่ะ ทีนี้หนูอยากจะสอบถามอาจารย์อุ๋ยในฐานะที่อาจารย์อุ๋ยเป็นนักกฎหมายค่ะ ว่ามีมุมมองมีความคิดเห็นกับเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ครับน้องปั้นวันนี้ก็แอบเขินเล็กน้อยนะมาเจอดาราของแต้มต่อ
ขอบคุณค่ะ
นะครับอ่าแต่ว่าจะเต็มเหมือนเดิมไม่ลืม
ค่ะ
เรื่อง Entertainment Complex เนี่ย ผมว่ามันต้องแยกกันก่อนเพราะว่าตอนนี้คนที่เขาไม่เห็นด้วยก็คือไม่เห็นด้วยกับคาสิโนที่ว่าเขาที่รัฐบาลเขาบอกว่าจะมี
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ นะไอ้สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ตรงนี้แหละจะเป็นปัญหาแล้วตอนนี้กระแสสังคมเนี่ยนะครับถ้ารัฐบาลยังขืนดึงดันต่อไปอีกนะ มันจะสุดเดือนดันจนสุดซอยนะมันจะไม่มันจะเกิดแรงกระเพื่อมไม่แพ้พรบนิรโทษกรรมสุดซอยเลยนะ
อื
ในความเห็นผมตอนนี้
มค่ะ
ถ้าผมจับผมกำลังจับกระแสสังคมอยู่นะครับส่วนตัวผมไม่เห็นด้วยอยู่แล้วกับคาสิโนส่วนเพราะการอ้างว่าคาสิโนจะสร้างรายได้ให้กับประเทศเนี่ยนะมันไม่จริง
อืม
ดูอย่างพม่าลาวกัมพูชาเขาก็มีคาสิโนแล้วประเทศเขาเป็นไงอ่ะคนก็แห่กันมาเมืองไทยมาหารายได้กันอยู่ดีส่วนมาเก๊าหรือว่าสิงคโปร์เนี่ยเขาทำแล้วเขาเขาคิดหนักนะมีมีผลกระทบต่อสังคมมากนะเขาต้องตั้งเสียเงินไปตั้งศูนย์บำบัดพวกคนติดการพนันน่ะ
ค่ะ ค่ะ
อีกเยอะแยะเลยแล้วก็ขึ้นมอนิเตอร์ประจำว่าเออนี่คุณเวลาคุณเล่นคาสิโนเนี่ยมันจะขึ้นข้างๆไอ้ตัวตัวที่เล่นสล็อตเลยนะว่าอ่าศูนย์บำบัดมันอยู่นี่นะคุณติดต่อฮอตไลน์ตรงนี้นะถ้าคุณมีปัญหาเกี่ยวกับหนี้การพนัน
อ๋อค่ะ
นะครับแล้วสิงคโปร์เนี่ยเขาเล็กกว่ากรุงเทพอีกเขาเท่าภูเก็ตเขาไม่มีอะไรจะขาย
อืม
เขาก็ต้องเอาคาสิโนมาเก๊าก็เหมือนกันมาเก๊าเอ่อต้องดูแลหัดต้องหาเงินเลี้ยงตัวเองนะเมืองจีนเขาก็ดูแลแค่เรื่องเอ่อความมั่นคงแต่มาเก๊าเขาต้องหาเงินเองเขาก็ต้องเปิดบ่อน
ค่ะ
นะครับแต่เมืองไทยเนี่ยเรามีสิ่งต่างๆมากมายอ่ะที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวซึ่งตอนนี้อันดับนักท่องเที่ยวเราก็อยู่อันดับต้นๆของโลกใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
แล้วทำไมทำไมเราต้องได้เอาคาสิโนซึ่งมันเอ่อจะส่งผลมอมเมาเยาวชนของเราในอนาคตเข้ามาเพิ่มด้วยล่ะ
อืมค่ะ
เออทำไมไม่หาวิธีอื่นล่ะเช่นเอ่อตั้งเอ่อทำสวนสนุกคล้ายๆ Universal อย่างเงี้ยเออก็ดึงนักลงทุนมาสิ
ค่ะ
Universal Disneyland เนี่ยจริงๆ Disneyland เคยจะมาเมืองไทยแล้วนะแต่ว่าเกิดปัญหาบางอย่างเขาก็เกิดปัญหาทางการเมืองด้วยทำให้เขาต้องเอ่อเก็บม้วนเสือกลับบ้านไป
อื มค่ะ
นะครับ
ค่ะ
สุดท้ายแล้วก็คือว่า เอ่อผมไม่เห็นด้วยกับการนำ คาสิโนเข้ามาในประเทศไทยนะครับเพราะมันจะบ่อนทำลายสังคมและเยาวชนของชาติซึ่งเป็น เอ่ออนาคตของประเทศของเราในอนาคตนะครับรัฐบาลนะครับฝากไปถึงรัฐบาลนะ หยุดนะหยุดหยุดแล้วถอนออกไปเลยนะอย่าเอากลับมาอีกนะขอร้องนะไหว้ล่ะนะอ่า
โหจัดเต็มสมกับเป็นอาจารย์อุ๋ยจริงๆค่ะ ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ
เพื่อไม่ให้พลาดประเด็นร้อน อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และร่วมกันแสดงความคิดเห็นในช่อง YouTube dDTalk นะคะ